เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ เทศบาลนครภูเก็ตพร้อมขับเคลื่อนโครงการสะพานหินซิตี้ผลักดันเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเกาะภูเก็ตนายสาโรจน์ อังคณาพิลาศนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตเปิดเผยว่าหลังจากการประชุมประชาสัมพันธ์รับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนต่อโครงการสะพานหินซิตี้ซึ่งหลังจากโครงการจ้างที่ปรึกษาศึกษาวางแผนผังแม่บทการพัฒนาและออกแบบโครงการสะพานหินซิตี้ไปเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนั้นเทศบาลนครภูเก็ตได้ขับเคลื่อนพร้อมผลักดันสะพานหินซิตี้เป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเกาะภูเก็ตทั้งนี้เทศบาลนครภูเก็ตได้ร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังดำเนินการจัดจ้างที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการโครงการศึกษาออกแบบและวางผังแม่บอทรวมถึงการนำเสนอโครงการนำร่องเพื่อพัฒนาพื้นที่สะพานหินเทศบาลนครภูเก็ตสู่ความเป็นสะพานหินซิตี้เพื่อสืบทอดวิถีแห่งอดีตส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ในปัจจุบันมุ่งรองรับการเติบโตทุกสภาวะการในอนาคตโดยสอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศนำไปสู่การเป็นนครภูเก็ตนครแห่งการสร้างสรรค์ที่หลากหลายมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมน่าอยู่ปลอดภัยทันสมัยโดยเทคโนโลยีอย่างดีที่สุดวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน